괜찮은 척 아무리 해봐도 넌 떨린 표정 숨기지 못하겠지. Show me your love. I've got something on tonight. Tonight. 자꾸만 끌려가 나도 모를 paradise. 조금씩 뜨겁게 감싸 안아줘. 매일 밤 숨겨둔 비밀스런 deep inside. 넌 내 심장을 자꾸 흔들어. 1분 1초 한순간이라도 날 위해서 멈추지 말아줘. 춤을 춰줘. 내게 춤을 춰줘 tonight.
เซลล์คืออะไรนะ
เซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต โดยเซลล์มาจากคำว่า เซลลา ในภาษาละติน ซึ่งมีความหมายว่าห้องเล็ก ๆ
แล้วเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์คืออะไร แล้วมันต่างกันอย่างไร
เซลล์พืช คือหน่วยของสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดของพืช มีส่วนประกอบสำคัญคือผนังเซลล์ที่แข็งแรงที่ห่อหุ้มชั้นนอกสุดของเซลล์ มีรูปร่างเซลล์เป็นเหลี่ยม
자꾸만 끌려가 나도 모를 paradise. 조금씩 뜨겁게 감싸 안아줘. 매일 밤 숨겨둔 비밀스런 deep inside. 넌 내 심장을
เซลล์สัตว์ คือหน่วยของสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดของสัตว์ มีรูปร่างกลมๆ มนๆ มีความอ่อนนุ่มไม่เป็นเหลี่ยม ไม่มีคลอโรพลาสต์และไม่มีผนังเซลล์แบบที่มีอยู่ในพืช ไม่มีแวคิวโอลหรือมีแต่ขนาดเล็กจนไม่สามารถมองเห็นได้ชัด ในเซลล์สัตว์มักจะพบไลโซโซมซึ่งแตกต่างจากพืช
นิวคลีโอลัส ทำหน้าที่สังเคราะห์ไรโบโซม เป็นบริเวณเฉพาะภายในนิวเคลียส เป็นที่อยู่ของยีนที่ควบคุมการสังเคราะห์ rRNA ไม่มีเยื่อหุ้มล้อมรอบ นิวเคลียสมีลักษณะค่อนข้างกลม ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ และการถ่ายทอดพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปสู่ลูกหลาน รังแหเอนโดพลาซึมแบ่งออกเป็นแบบผิวเรียบและผิวขรุขระ แบบผิวเรียบจะไม่มีไรโบโซม ขณะที่แบบผิวขรุขระจะมีไรโบโซมเกาะอยู่ โดยไรโบโซมนี้เป็นแหล่งสร้างโปรตีนและทำหน้าที่ส่งโปรตีนออกไปยังนอกเซลล์ ไซโทพลาซึมเป็นของเหลวที่อยู่ภายในเซลล์ ประกอบด้วยออร์แกเนลล์และสารประกอบต่างๆ เช่น น้ำตาล โปรตีน ไขมัน แวคิวโอลเป็นถุงขนาดใหญ่ที่พบในเซลล์พืชมีเยื่อหุ้มเพียงชั้นเดียว ทำหน้าที่เก็บของเหลว น้ำสารอินทรีย์และอนินทรีย์ เช่น น้ำตาล กรดอินทรีย์ แทนนิน คลอโรพลาสต์ พบเฉพาะในเซลล์พืช มีสีเขียวเพราะมีพลาสติดที่สะสมรงควัตถุสีเขียวอยู่ภายใน นั่นคือคลอโรฟิลล์ ทำหน้าที่ช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช กอลจิบอดี้ มีลักษณะเป็นถุงแบนๆวางซ้อนกัน ทำหน้าที่รับสารเก็บสารต่างๆภายในตัดแต่งต่อเติมโปรตีนให้สมบูรณ์ แล้วเคลื่อนย้ายไปสู่จุดหมายปลายทางต่างๆ ทั้งภายในเซลล์และภายนอกเซลล์ ไลโซโซม เป็นออร์แกเนลล์ที่มีเยื่อหุ้มเพียงชั้นเดียว มีลักษณะเป็นถุง ทำหน้าที่ย่อยสลายอนุภาค โมเลกุลสารอาหารภายในเซลล์ ทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่เซลล์ และทำลายเซลล์ที่ตายแล้ว ไมโทคอนเดรีย มีขนาดใหญ่ มีรูปร่างยาว กลมรี ทำหน้าที่หายใจระดับเซลล์ กระบวนการที่น้ำตาลกลูโคสถูกเปลี่ยนเป็น ATP ซึ่งเป็นพลังงานที่เซลล์นำไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ผนังเซลล์ เป็นส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุดของเซลล์ จะพบในเซลล์พืชแต่ไม่พบในเซลล์สัตว์ เป็นโครงสร้างที่กำหนดขอบเขตและรูปร่างของสิ่งมีชีวิต มีหน้าที่เพิ่มความแข็งแรง ค้ำจุนโครงสร้างของเซลล์ ทำให้เซลล์คงรูป และป้องกันการสูญเสียน้ำของเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ ประกอบด้วยฟอสโฟลิพิดและโปรตีนเป็นส่วนมาก ทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนที่เป็นของเหลวและออร์แกเนลล์ภายใน ทั้งยังเป็นเยื่อเลือกผ่านควบคุมการเข้าออกของสารต่างๆจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่เซลล์
감싸 안아줘. 매일 밤 숨겨둔 비밀스런 deep inside 넌 내 심장을 자꾸 흔들어. 1분 1초 한순간이라도 날 위해서 멈추지 말아줘. 춤을 춰줘, 내게 춤을 춰줘 tonight. Touchdown. Touchdown.